ข้างนอกมันยิงกันแบบว่าอุอาจมากเลยนะเนี่ยฉันจะขึ้นไปด้านบนเพื่อไปจุด safe zone โอเคพวกตอนนี้เราเจอผู้คนมากมายตรงนี้เป็นจุดซื้อปืนได้ด้วยซึ่งเราจะต้องต่อแถวแต่อะไรคือต่อแถววะโอเคซึ่งตอนนี้ถ้าเราไม่ต่อแถวจะมีเจ้าหน้าที่ยิงเราโอเคเราต้องต่อแถวผมต่อแล้วนะครับนี่เป็นที่ซื้อปืนเอ้าใครผลักกูไอ้สัตว์
มึงอยากมีเรื่องเหรอไอ้นี่อยากมีปัญหาเจ้าที่ยิงมันเลยเคซี่แมนยิงมัน ยิงมันดิเนี่ยมันกลัวเราเนี่ยสองคนไอ้หัวแดงกับไอ้ตาขาวเนี่ย
รีบซื้อ รีบซื้อ
อ้าวขอโทษทีกูต่อยมึง แม่งตบกูสั่งสอนหัวกูขาดเลยกูลงไปตบพ่อค้า และดูชีวิตแต่ละคน มันจะมีใครคิดสั้นแม่งกระโดดลงมาปะวะเจ้าหน้าที่ครับฮัลโหล My name is คอยอ้าวเธอไปไหนวะฉันต้องการปืน
โอ้ปืนอะไรร่ายดู
snipe ครับ snipe เขียนไงวะ
โอ้เอาไปเลย sniper นี่บอกเลยว่าเจ๋งมากฉันให้แกฉันเป็นเจ้าของเซิร์ฟหยิบไปใส่ดู
ขอบคุณมากครับพี่เฮ้ยกูได้ snipe แล้วมึงเอ้ยอย่าตามกูมานะเว้ยกูได้ snipe แล้วไปวิ่งไปวิ่งไปไปซุ่ม ไอ้พวกนี้ไอ้พวกโง่ โอ้ยโดนยิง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 เฮ้ยกูยังไม่ได้ใช้ snipe เลยนี่แหละต้องสวนคืนต้องสวนคืนไอ้หมอนี่อ้าโอ้โหไอ้พวกนี้โอ้โหมันสายแย่งปืนเรานี่หว่ามันหยิบ snipe ผมแล้วผู้ชมมันเอา snipe กูไป ไอ้สัสกูก็จะได้มา
รีบขึ้นไป snipe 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 snipe
เอาไปแล้วโอ้ยปะโถเอ้ยกูต้องซื้อใหม่เลยไปซื้อใหม่กูจะอ่ะโอ้ยสะดุด ใครขัดขากูวะ อ๋อ
เจ้าที่โดนชน
เจ้าหน้าที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ด้วยโอเค อ่ะไอหมอดิเฮ้ยมึงลัดคิวกูอะไปต่อดิเจ้าที่ดูหน่อยเฮ้ยเนี่ยไอสองคนนี้มันจะลัดคิวผมเนี่ยยังไงวะอึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่มึงยิงเจ้าหน้าที่กูต้องเป็นอึ๊บ นี่แน่ไอหมอนี่ถือปืนนะครับนี่ ล่วง <laughs> เจอ sniper คอยละมึงเป็นไงเล่า ลาลาลาปืนมันอยู่ไหนอ๋อปืนอยู่ที่กูเดี๋ยวไอหมอนี่ไอหมอนี่นี่แหละ
โอ้ใครยิงกูวะใครยิงกูโอ้ยมันเป็นคนยิงฉันเลย
เฮ้ยชิบหายละไอหมอนี่มันนี่อุ้ยอุ้ยมันเอา AK ยิงผมอุ้ยผมเกือบตายมันมีปืนทองว่ะมันมีปืนทองเฮ้ยมันเป็นของกูชิบหายละชิบหายละอ่ะ กูทิ้ง snipe ไว้ให้มันอีกไอชิบหายต้องลุกนะมึงต้องลุกเดี๋ยวมันมีคนมาเห็น
โอ้ขอเก็บปืนหน่อยนะพวกยิงหัวดอกหนึ่ง
ไอ้ฝ่ายเอ้ย แล้วตอนนี้นะครับพ่อค้าก็ไม่อยู่เจ้าของเซิร์ฟกูบอกกูเหนื่อยแล้วกูเบื่อไอ้พวกบ้านี่อาวุธก็กลายเป็นของแรงขึ้นมาทันทีเพราะว่าเสกไม่ได้แล้วนะครับนะท่านผู้ชมอ้าวชิบหายเฮ้ยใครเอา snipe กูไปวะแล้วต่อมานะครับตรงนี้แม่งมีกล้องด้วยว่ะผมอยากเล่นกล้องว่ะถ่าย นี่ถ่ายได้ด้วยว่ะโอเคเอาละตั้งกล้องอ้าวกูกลายเป็นกล้องเหรอเนี่ยอ้าวทำไมกู เฮ้ยแล้วต่อมาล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 าทำอะไรต่อดีนะโอ้ เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมพวกนี้ไม่มีปืนแล้วผมทำไมผมไม่มีปืนวะเฮ้ยนี่เจ้าของเซิร์ฟนี่หว่านะผู้ชมเจ้าของเซิร์ฟไม่ถือลูกซองมาเฮ้ยกูขอเก็บปืนมึงได้ไหมขอเก็บปืนกูขอเก็บปืนมึงกูขอเก็บปืนขอเก็บปืนอะ โอ้กูตายไอ้พวกฉันขอปืนนายไม่ได้หรือยังไงขอปืนหน่อยดิอะ ทำไมมันยิงคนแปลกหน้าวะเฮ้ยทำความรู้จักกันก่อนก็ได้นะผมอยากได้ปืนเหมือนมันมั่งอะ โอ้อยากได้ปืนอ่ะอุ้ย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 ผมขอปืนนี้นะขอนะกูไปแหละโชคดีวิ่งแม่งเลยเอาละท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเริ่มสังหารคนได้แล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหกำลังมีชายสองคนกำลังวิ่งไล่ต่อสู้กันอยู่ซึ่งผมยังเล็งเป้าไม่ได้แต่ผมจะช่วยไอ้เสื้อเหลืองแล้วกันโดยการยิงนะครับเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงแม่งไม่โดนสักดอกเอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับไอ้มอดี้มันยืนนิ่งๆให้ผมยิงผมก็จะยิงนะฮะ1 2ปัง โอ้โดนยิงได้ไงเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมว่าผมต้องออกไปบู๊แล้วล่ะไม่ว่าทางไหนก็ทางนึงสุดท้ายผมก็ต้องออกไปสู้เดี๋ยวผมจะยิงเจ้าของเซิร์ฟให้ดูนะเดี๋ยวเจ้าของเซิร์ฟมันถือ Gatling เนี่ยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งแถวกูวะไอ้บอดี้ไอ้เอเลี่ยนอะมันกระโดดเตะกู ไอ้บ้าไอ้นี่แหละ ชิบหายแล้วนี่แหละตายตายร่วงอย่าลุกนะมึงอย่าลุกมึงอย่าลุกดิมันจะต้องตามล่าผมอย่างแน่นอนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งผมต้องรีบไปหาที่ซ่อนไม่งั้นถ้ามันเกิดมามันอัดผมแน่เอ้ยเราเจอเอเลี่ยนแล้วเอเลี่ยนเอเลี่ยนนี่ไงไอเอเลี่ยน เอเลี่ยนบอกโอ้ใครยิงกูวะโอ้ยเมื่อกี้กูจะอ๋อโอ้โหกูโดนยิงอีก <laughs> เสร็จกูท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงคนวิ่งผมได้ยินเสียงคนวิ่งชิบหายแล้วนี่แน่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอ๋อมันเตะหน้าผมอ๋อลุกเลยลุกรีบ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 ลุกนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มึงไม่ตายวะมึงอึดจังเลย นอนนอนเลยเรียบร้อย อ้าว ท่านผู้ชมกูโดนเตะท่านผู้ชมต่อมานี่คือเซิร์ฟอะไรนะครับนะรู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟเอ้ยทำไมมีซอมบี้วะเซิร์ฟนี้อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟนี้มีซอมบี้ท่านผู้ชมเซิร์ฟนี้เราต้องวิ่งหนีซอมบี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 กูเป็นคนเลยกูเป็นคนอย่ากูเป็นคนกูเป็นคนอ๋ออ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเราไม่ใช่ซอมบี้ไม่ใช่เหรอวะอ่ะใส่หมวกอ่ะปลดล็อกของซะหน่อยอุ้ยได้ปืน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 เอาปืนป้องกันตัวก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีคนไล่ยิงเรานะครับนะโอเคเราต้องเดี๋ยวก่อนผมอยากได้ปืนกลว่ะนี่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 เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ไอพวกซอมบี้ก็นี่นี่โอ้ชิบหาย ผมโดนเชื้อแล้วว่ะเชื้อไข้หวัดใหญ่2028ทำไมมันเก่าจังเลยว่า2028ไอ้ล่ะไอ้พวกซอมบี้ใครเป็นซอมบี้กูจะฆ่าแม่งหมดนี่นี่ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่มันไล่ฆ่าคน กูตายกูกลายเป็นซอมบี้แล้วท่านผู้ชม ซอมบี้แพร่เชื้อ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 โดนทุกคนโดนแล้วโดนตีครั้งเดียวก็ติดเชื้อได้แล้วนะครับถ้าไม่มีเซรุ่มต้านยานะฮะมาเอาล่ะตอนนี้ผมเกิดแล้วอาวุธป้องกันตัวของผมก็คือค้อนเฮ้ยพวกเราพวกเดียวกันฉันเป็นคนฉันเป็นคนแล้วเข้าไอ้หมอนี่บอกโอ้ตามฉันมาฉันจะพานายไปหาที่ซ่อนแล้วเข้าเราต้องไปหาที่ซ่อนด้วยกันปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคอ๋อตรงนี้ที่ซ่อนเหรอนะครับเฮ้ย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 เอาไอ้หมอนี่เอ้าทำไมมึงยิงกูอ่ะยิงกูทำไมนี่แน่มึงบังอาจบักหำดิบักหำบักหำมึงบังอาจตีกูกูไม่ได้ตีอะไรมึงเลย เตะหน้าไปไอ้ตะกี้พอปูสาดไว้ใจมันนะฮะปรากฏว่ามันก็เป็นคนเลวเหมือนกันที่ว่านะฮะเราต้องรีบตามหากล่องอาวุธป้องกันตัวอยู่ไหนแล้วเข้าอันนี้อะไรวะเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยพวกเสื้อผ้าเนี่ยกูไม่ต้องการเลยเฮ้ยเอาล่ะท่านผู้ชมผมคิดว่าเราต้องหาวิธีขึ้นไปด้านบนว่ะเฮ้ยด้านบนมีในเคาน์เตอร์มันจะขึ้นไปยังไงอะตรงนี้มีของโอ้มีของเยอะเลยเราต้องเอาของป้องกันตัวก่อนอุ้ย AK มึงเอ๋ยผมว่าตอนนี้นะครับมันมีคนไล่ยิงกันเองว่ะเดี๋ยวก่อนไอ้หมอนั่นนี่ โอ้ไอ้หมอนั่นมันยิงผมว่ะหมอนั่นมันยิงผมว่ะนี่ยิงสวน มาดิคนสู้คนเหรอมาดิมาดิมาดิกูก็มี AK เหมือนกันเฮ้ยมีคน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 อยู่ตรงนู้นนี่ กูตายตอนนี้นะครับนะผมได้เกิดมาแล้วนะครับนะแล้วปรากฏว่ามันมี sniper ว่ะเราไม่มีทางสู้เลยอ่ะดูดิยิงกันเป็นว่าเล่นเลยดูจะต้องทำยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมี snipe เว้ยเฮ้ย snipe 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 snipe
อ๋อใครเตะกูซอมบี้พวกเราซอมบี้หนีจากซอมบี้ก่อนถ้าติดเชื้อมาซวยนะครับเฮ้ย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 ต้องการปืนว่ะต้องการปืนเร็วเข้าเร็วเข้ายิบฮะกูได้ปืนแล้วผมไม่ติดเชื้อใช่ไหมผมไม่ติดเชื้อนะผมไม่ติดเชื้อด้วยหมอดิเดี๋ยวดีครับสวัสดีกับผีมึงดิสวัสดีกับผีมึงดิล่วงไปซะกูรู้มึงจะเข้ามาตีกูเพื่อเอาอาวุธใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้เราได้อาวุธแล้วเราต้องระวังเพราะว่าคนอาจจะติดเชื้อได้ และตอนนี้ผมได้เห็นพวกคนมากมายวิ่งอยู่ด้านนอกไอ้หมอนั่นคืออะไรซอมบี้หรือเปล่านี่ไม่รู้แหละยิงไปก่อนฉันไม่ไว้ใจใครเพราะตอนนี้ตัวฉันเลือดก็รู้สึกว่าโอ้ฉันโอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วฉันต้องทิ้งอาวุธแล้วต้องหาจุดทิ้งอาวุธในบ้านหลังนี้น่าจะมีของ
ใครเตะกู อ๋อไอ้หมอนี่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 มันสูบบุหรี่มันสูบบุหรี่ กูตายกลายเป็นซอมบี้แล้วมึงกูติดเชื้อกูติดเชื้อมึงตายมึงตายกูติดเชื้อแหละกูติดเชื้อกูติดเชื้ออ๋อใครเตะกูเฮ้ยมึงกล้าเตะซอมบี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยพวกเราดูสิไอ้หมอนี่มันติดเชื้อแล้ว
โอ้โหแม่งมันเตะซอมบี้เป็นหมาเลยว่ะกูเป็นซอมบี้กูเป็นซอมบี้พวกมึงติดเชื้อกูแล้วพวกมึงติดเชื้อเตรียมติดเชื้อได้เลยพวกโง่ ดูเจ้าของเซิร์ฟแม่งก็มาไล่ฆ่าเรานะครับนะแม่งขี้โกงชิบหาย มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้วไม่มีใครได้ snipe ทั้งสิ้นใช่ไหมตะกี้ snipe ของผมอ่ะอ้าว snipe หายสงสัยเจ้าของเซิร์ฟมันเก็บไปแล้วงั้นผมออกไปหาข้างนอกก็ได้ข้างนอกน่าจะมีอาวุธอยู่นะผมว่านี่ไงระเบิดนะครับมามีระเบิดไอ้บ้าเอ้ยกูระเบิดตัวตายนะเว้ยอ่ะมึงไม่สนใจกูเลยมาตายด้วยกันเลยโอ้โห เรียบร้อยอ้าวทำไมกูตายคนเดียวอ่ะเอ้า what the fuck เสียงใครเดินวะเนี่ย
โอ้แล้วรถแลมโบกินี่ฉันอยากขับนะพวกฉันอยากขับ
ขับไม่ได้หรอกเจ้าของเซิร์ฟไม่ให้มึงขับเว้ยแต่กูจะกระโดดเตะแม่มึงนี่
นี่ออกมา
โอ้
โอ้ฉันจะลุกมาแบบลูกผู้ชายฉันคือชายแห่ง body cam
เว้ยเจ้าของเซิร์ฟเว้ยเจ้าของเซิร์ฟ เจ้าของเซิร์ฟครับไอ้หมอนี่มันล้มครับเอ้า
โอ้ฉันรู้ว่านายเตะมัน แล้วดูไอ้หมอนี่มันทำอะไรวะเนี่ยดูดิโอ้โจโลโลโลฉันมีความสุขโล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  โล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 
นี่แน่มึงมีความสุขบ่ ที่นี่มันสงครามเว้ยอ่ะเอาละมา กูเดินไปหาเจ้าของห้องแม่งเลยนี่จะเป็นยังไงวะนี่เดินมาหาเจ้าของห้องเลยหยิบปืนจากเจ้าของห้องมานะครับแล้วก็วิ่งแม่งเลย <laughs> โอ้กูเอาให้คนอื่นกูไม่ได้เอาให้มึงเว้ยโง่เสร็จกูคือจอมโจรขโมยปืนแล้วจากนั้นผมก็จะไล่ฆ่าคนด้วยปืนของเขานะครับนี่ใครขึ้นมาตรงนี้กูยิง